นี่ตัดไปนี่เสียตังค์ไปเยอะปะเนี่ย
ไม่เยอะครับเป็นคนไม่ค่อยใช้เงินแพง
จริงเหรออ๋อ
เพราะเน้นเรื่องหวยอย่างเดียว
นี่อ๋อพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่
หวย เออหวย
มีข่าวดีมาให้แจ็ค
จริง ยังไงจ๊ะ
ซื้อหรือยัง
โอ้ยอย่าเลยนี่ไงบอส
วันนี้ซื้อหรือยัง โอ้โหมีพกมาด้วย
อยากได้
แจ็คเป็นคนเล่นลอตเตอรี่อ่ะตลก
โอ้ผมเล่นทุกงวด
อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าครับคุณแจ็ค
ถูกต้องไงผมไม่ได้เล่น100 คูณ 100ไม่ดี
ครับ
อันนี้ซื้อที่ไหนซื้อใบเท่าไหร่
ปุ๊บซื้อประมาณ100
100
บางใบก็110นะถ้าสมมติเขามาเดินตามแบบว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่คือตอนนี้ราคาที่เราซื้อเนี่ยมักจะไม่เท่ากันใช่ไหมแต่ตอนนี้มีมติจากรัฐบาลแล้วให้ขายลอตเตอรี่ตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิส
อืมอืม
ครับ
ต่างๆเพราะว่าราคาเนี่ยปกติจะต้อง80 บาทแต่ถ้าเราซื้อข้างนอกมันอาจจะแบบ100บ้าง110บ้างอะไรอย่างนี้อีก3
ครับ
เดือนรับรองซื้อได้แล้วค่ะ
เหรอคะ
ก็ตามพวกร้านเซ
ไปเท่าไหร่ไปเท่าไหร่
80 บาท
เว่นอะไรอย่างนี้
ใช่
แป๊บหนึ่งก็คือเข้าไปเหมือนเมืองนอกป่ะคือเราเลือกตัวเลขเองหรือว่าขายแบบนี้เลย
ขายแบบนี้ขายแบบนี้
ขายแบบนี้
โอ้
ยังไม่เหมือนเมือง
มีให้เลือก
เอาแล้วถ้าเกิดบางสาขาเราไม่ชอบเลขแล้วทำไงก็ไม่ต้องซื้อ
นอก
อยู่ก็ต้องไปหาสาขาอื่น
ก็ไปตามหาสาขาอื่นอย่างนี้ไง
ไม่แต่ขอพูดประเด็นนี้นะก็คือสมมติถ้า <coughs> คนพิการหรือว่าคนอะไรที่เขาแบบ
ส่วนใหญ่คนตาบอดที่ขายอยู่
แล้วเขาจะทำยังไงอ่ะ
ทำไงดีอะบอสตี
ใช่ไหมคะ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเพิ่มโควต้าหรือเปล่านะหรือว่าเขาก็เจียดเปอร์เซ็นต์มาอะไรประมาณเนี้ย
สงสารเขาไหม เขาสงสารเขานะให้เขามีรายได้เถอะเนาะต้องให้เขาได้ทำด้วย
แต่งวดนี้ออกแน่283149ครับ
ไหนชูให้กล้องดูซิเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแจ็ค
คุณผู้ชม ถ้าเอางี้ถ้าผมถูกผมได้แจ็คพอตนะครับ
ทำไมครับ
66 ล้านครับ
ทำอะไร
จากใจเลย
แบ่งไหม
ผมจะให้บอส60 ล้านผมเอาแค่6 ล้าน
โอ้โห
โอ้
เอาไหม
ยสรุปถูก
เมื่อ
เอาไหม
จริง
วานไปอัดรายการยังบอก
จริงเหรอ
จริง
เบื่อบอสอยู่เลยอยากเปลี่ยนรายการอยู่เลย
ไม่ใช่
เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะไปเล่นเจ็ตสกีเล่นอะไรนะ
ไปออกอัดรายการคู่ซีตีเนียนของพี่
กับ
โอ้ย
ภูริก็
ภูริ
ภูริ
ไปประจบพี่ภูริ
แล้วไปบอกภูริว่าไงนะกุ๊บกิ๊บ
บอกว่าแบบเบื่อรายการตื่นมาคุยแล้วเพราะว่าตื่นเช้าเกินไป
พูดดีๆพูดดีๆรายการภูรินี่บอกเลยโอ้สู้บอสไม่ได้เลยเบามาก
อยากจะเปลี่ยนบ้างผมอยากจะมี เดี๋ยวก่อนแล้วไปเรียกเขาแบบนี้ด้วยสวัสดี
ว่า
เรียกว่า
ครับบอสภูริ
โอ๊ยจริงเหรอ
เรียกบอสภูริด้วยเมื่อวานนี้
แจ็ค พี่ว่าในวงการเนี่ยไม่มีอะไรรายการไหนที่มันง่ายไปกว่าตื่นมาคุยแล้ว
มั่ว ใช่ครับผมชอบรายการที่สุด
วันหนึ่งคุณมารายการนี้คุณพูดแค่2ประโยค
พูดว่าพักสักครู่ครับ
ถูกต้องแล้ว2ประโยคนี้ยังผิดคิวเลย
แล้ว
ยังผิดคิวเลย
ไม่ต้องพกอะไรมาด้วยนะพี่วู้ดดี้ไม่ต้องพกสมองมาด้วยเอ้ยเดี๋ยวใจเนียนหน่อยโอ้โหป้า
ทุกเช้ามาคุณไม่ต้องพกสมองมาทำงานเลยมันดีจะตาย
ใช่ชิวๆไม่ออกไม่ออก
ยังคิดจะลาออกอีก
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ถ้าสมมติถูกจริงๆซื้อตั๋ว Pepsi S2O แจกทีมงานทุกคนป้าเพราะทุกคนอยากได้
อยากได้ไหมครับ
อยากได้ฉันก็อยากได้
อยากได้อะ
ฉันอยากได้วิลล่าด้วยซื้อวิลล่าให้ฉันด้วย
แต่ถ้าถูก3ตัวถามว่าได้ 2,000 พอไหม
ก็เอาค่าตัวพิธีกรที่ทำมากี่ปีเนี่ย
พอไหม
วิลล่าเป๊ปซี่
เสียไป
S2O ที่เขาอยู่กัน20คนนะต่อวันอ่ะ100,000เดียวเอง
100,000เดียวเองซื้อให้หน่อยสิ
อ่ะได้
อ่ะ
ผมแจกทีมงานหมดเลย
แจ็คบอกว่าไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกก็ซื้อแจก โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย